สวัสดีจ้า วันนี้ มื้อนี้มีเจ้ามือใจดีนะคะ บรรยากาศอยู่โดมจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เลี้ยงน้ำจ้า แล้วชื่อหยังเกาะ ผู้เพิ่นเลี้ยงแล้วชื่อหยังเกาะ
ภพ ภพ
ขอบคุณเสี่ยภพนะคะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณใจดีค่ะ เสี่ยผู้เพิ่นเลี้ยงน้ำ ทีมงานผู้ใดอยู่ก็ได้กินน้ำนะคะ ให้มันหมานนะจ้า ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ ให้มันหมานเด้อ ให้ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยแล้ว รวยขึ้นไปอีกตั๊วเนาะ
เอาอันนี้ อันนี้เอาออกไปนี่ มันมีหมองตักน้ำแข็ง เอาน้ำหยัง น้ำเอาบ่
มีน้ำหยังไง
มีโค้ก
งั้นข่อยเอานมเย็นนะจ๊ะ
มีน้ำส้ม
เพิ่นจะเพิ่นเลี้ยงนะจ๊ะ เดี๋ยวผมเอานมเย็นเด้อ
จ้า
จ้า เดี๋ยวจังเอิ้น เพราะว่าจะถ่ายคลิปก่อน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้วันหยุดจ้า
เอาแก้ว 25 หรือแก้ว 30 ค่ะ
25 พอเหรอ
เอา 25 นี่ล่ะจ้า พูดได้ 25 นี่ล่ะ
ไอ้ซีดเจ้าเอาหยังก่อน จับยาโอเลี้ยง น้ำส้ม ส้มแฟนต้า
อันนี้มื้อนี้ก็สิขึ้นไฟแล้วจ้า มื้อนี้ติดไฟแล้วค่ะ มื้อนี้ติดไฟค่ะ
แฟนต้า
อาจารย์ยาแล้วติดไฟค่ะ ขอโทษหลายๆ นะจ้า ว่าหันยายโฮมไลฟ์สดกะกล้องมันมีปัญหาค่ะ มีปัญหาตลอดเลย ยายโฮมนี่แก้ไม่ได้เรื่องนี้นะคะ เน็ตมันอาจจะค้างค่ะ ขอโทษหลายๆ นะจ้า มื้อเช้านี่ไลฟ์ตัดไปเลย ตัดไปแบบบ่ได้บอก ค้างหมุนติ้วๆ ค่ะ ยายโฮมชอบหมุนนะ <laughs> ก็สิไลฟ์ใหม่เด้อค่ะ ก็สิไปเติมเน็ตซะก่อน สิไลฟ์ใหม่ค่ะ แก้มือตอนบ่ายก็ได้ค่ะ อาจารย์จะ เพิ่นเลี้ยงนะจ้า มื้อนี้เพิ่นเลี้ยง เสี่ยเพิ่นเลี้ยงค่ะ เสี่ยเพิ่นเลี้ยงน้ำเฮา
ตะกี้แม่ค้าก็ว่าคือกัน เจ้าของมาหากล่องพากันซื้อกิน
บรรยากาศดีๆ เด้อจ้ะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อจ้ะ ติดท่งนาเด้อค่ะ ติดท่งนาจ้ะ ให้ไปเบิ่งวิวท่งนากันจ้ะ มื้อนี้ก็อยู่โดม สิอยู่โดมอีกหลายมื้ออยู่ค่ะ เป็นเดือนพู้นล่ะค่ะ กว่าสิได้เปิดวงค่ะ ก็สิวนเวียนอยู่นี่ล่ะจ้า ค่ะ บรรยากาศอยู่ติดทุ่งนาแล้วจ้า อันนั้นเข้าไปในก็จะเป็นบ้านแพงนะจ้ะ นั่นบ้านแพงค่ะ บ้านนี้มีสามคณะเด้อจ้า หมอลำจ้า มีสามคณะ ก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง บัวริมบึง เพชรลำเพลินนะคะ อยู่คนละมุมจ้า อยู่คนละมุมนะจ้า เพราะบ้านใหญ่ๆ เจริญค่ะ บ้านเพิ่นบ้านใหญ่ บ้านหมอลำ กำเนิดหมอลำเพลินนะจ้า มีแต่ลำเพลินเด้อจ้า อยู่บ้านนี่ ลำเพลินสามวงเลย
หรือว่าอยู่เทิงรถอีกสองตัวบ่แน่ใจ แต่ว่าเอาลงมาทางใต้น่าจะสองหรือสาม
แม่ค้าของข่อยแล้ว ข่อยเอิ้นเอา ข่อยมาเอาเด้อ
เดี๋ยวค่ะ ใจเย็นๆ เด้อค่ะ
บ่ได้ฟ้าวเด้อจ้า บอกไว้ เดี๋ยวจะไปถ่ายไกลๆ ซื่อๆ
ลมเย็นหน่อย
บ่ได้ฟ้าวดอก แม่ค้าก็ได้จ้า อันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดไฟแล้วจ้า ไฟกำลังสิขึ้น ไฟ มันไฟแล้วจ้า ไฟอันหยังเพิ่นเอิ้น นี่ ตั้งมื้อแลงนะจ้า ไฟนี่ รถเสี่ยนนท์ก็ทันได้แล้วแล้วจ้า รถนอนเสี่ยนนท์ยังไม่เสร็จ ป๋าอำนาจกำลังเร่งมือค่ะ เฮ็ดเองนะจ้า ทำเองเลย ไปเบิ่งห้องนอนเพิ่น สวัสดีจ้า เอาเร่งมือ ป๊าด ห้องนอนอลังการ ห้องสวยมากเลย ติดแอร์ติดไฟ <laughs> ติดแอร์ติดไฟเลย <laughs> ห้องนอนเดินสายเพิ่นเด้อจ้า ก็สินอนห้อง ตุ้ยได้น้ำแล้วบ่ เดี๋ยวบอกแล้วสิเอามาให้
จ้า
อันนี้บรรยากาศนะจ้า อันนี้ไฟ ป๊าด ไฟเอเล่อยู่ แต่ไฟเอเล่อยู่ อันนั้นก็จะเป็นโรงครัว เพราะว่าเพิ่นสิเอาจักรมาลงมื้อนี้ค่ะ จักรมาเย็บชุดจ้า เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ออก เพิ่นสิเอาจักรมาลงเย็บชุด อันนี้รถนอนสมัยเก่าเด้อจ้า เพิ่นคือจอดไว้ เพิ่นคือบ่ใช้บ่จ้า ค่ะ มีแต่ตู้ไฟเด้อเต็มอยู่นี่ ลังไฟค่ะ รถหนึ่งเลยค่ะ พุ้นแม่นหมดเลยค่ะ เมื่อคืนเจ้โฮมก็รับจ็อบเพิ่นนะคะ รับจ็อบเอาไฟลงค่ะ เพราะว่าพนักงานเพิ่นกลับบ้านหมด ก็รับจ็อบพอได้ใช้เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็แผนกประดับเดียวผู้เดียว เอากิน กินแล้วก็นอน แต่ว่าก็ทำงานคือเก่าค่ะ คุณอาจารย์จ้า เพิ่นกำลังเร่งงานอยู่ เพิ่นกำลังคิดงานเพิ่น สวัสดีอาจารย์ยา แล้วบ่มื้อนี้
ครับผม
เฮ็ดไปเรื่อยๆ แม่นบ่
ครับ
จ้า เราพูดน้อยเด้อจ้า เราพูดน้อยหน่อย <laughs> คนพูดน้อยๆ พูดเบาๆ พูดเบาๆ น้อยๆ คนน่ารัก เมื่อคืนนี่ว่าแดนเซอร์สิมาซ้อม แดนเซอร์บ่ได้มาซ้อมนะจ้า เมื่อคืน เพราะว่าครูสอนเต้นยังบ่ทันเข้ามานะจ้า ก็สิเป็นมื้อแลงจ้า สิเป็นมื้อแลง ครูสอนเต้นแล้วสิเข้ามา กะหลายๆ คลิปยายโฮมก็สังเกตเบิ่งเจ้าของ คือสิเว้าไปแล้วคือหัวไป เป็นอิหยัง คล้ายๆ ว่า <laughs> มีแต่อยากหัวจ้ะ ยายโฮมก็สิปรับปรุงเด้อค่ะเด้อ ขอโทษหลายๆ เด้อ เพราะว่าบ่มีคนติมาดอก แต่ว่ายายโฮมกลับย้อนไปเบิ่งคลิปเจ้าของ ถ่ายไปก็หัวไป มีแต่หัว หัวอีเหลออีเลิงไป มันก็บางเทื่อมันก็หัวเกินเหตุ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นนิสัยของยายโฮม ก็ขอโทษหลายๆ เด้อจ้า บางคลิปก็เป็นธรรมชาติของยายโฮมล่ะจ้า บางเทื่อเว้าแล้วก็เว้าบ่จบแล้วก็หัว จักหัวอิหยัง ก็ไปเบิ่งย้อนเบิ่งคลิปเจ้าของคือเป็นจั่งซั้น <laughs> ก็สิปรับปรุงแนวใดบ่ดีก็สิปรับปรุงเรื่อยๆ จ้าเด้อ แต่ว่าเรื่องกล้องบ่แจ้งก็สิปรับปรุงเรื่อยๆ เรื่องเน็ต เน็ตบ่เสถียรก็สิปรับไปเรื่อยๆ เด้อจ้า อย่าเพิ่งว่า โอ้ย ช่องยายโฮมนี่เบิ่งยามใดก็บ่มีคุณภาพอิหยัง ก็ขอโทษหลายๆ แต่ว่าอย่าเปลี่ยนใจจากช่องยายโฮมเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ยายโฮมเป็นกำลังใจให้ยายโฮมหน่อยจ้า เพราะว่าช่องผู้เฒ่าเนาะจ้าเนาะ ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ ก็สิพยายามไปเรื่อยๆ เด้อจ้า พยายามไปเรื่อยๆ มีกำลังใจเด้อจ้า คอมเมนต์เข้ามาแต่ละคอมเมนต์มีกำลังใจเด้อจ้า เพราะว่ายายโฮมอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ คลิปนี้ก็ 10 กว่านาที ยายโฮมก็ถ้าไลฟ์สดยายโฮมจะสิถ่ายยาวๆ นะจ้ะ ถ้าเป็นคลิปยายโฮมก็สิถ่ายประมาณ 10 กว่านาทีจั่งซี้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมยายโฮมนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณอีก ขอบคุณและขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณด้วย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยจ้า บ๊ายบาย